อกไหมเสียงออกแล้ว เสียงออกแล้ว เสียงออกแล้ว เอ๊ะขาตั้งอีกอันนึงว่าไปเอาขาตั้งอีกอันนึงมาอยู่หน้าอยู่หน้าบ้าน มาค่ะสวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามา F ทุเรียนกันนะคะ แต่ก่อนจะ F ทุเรียนเดี๋ยวให้พี่ฝนได้แจ้งรายละเอียดอะไรใด ๆ ก่อนนะคะ ทุเรียนมีอยู่แค่
พี่ฝน
สามตะกร้าเองเหรออ๋อนี่
อย่าเรียกพี่ฝนค่ะ น้องฝนสุดสวย
อ่าน้องฝนสุดสวยนะคะ เดี๋ยวให้น้องฝนสุดสวยแจ้งรายละเอียดให้ฟังนะคะ ว่าอะไรยังไงบ้าง
อ่า
ไป
อ่ะ ทุเรียน อ่า ทุเรียนเราเป็นทุเรียนหมอนทอง เนื้อหนึ่งเกรดเอนะจ๊ะลูกจ๊ะลูกค้าจ๋า
เออ หมอนทองเนื้อหนึ่งเกรดเอจ้าเออ
เออทุเรียนเรากิโลละสองร้อยแปดสิบบาท ค่าส่งเหมาเหมารหัสละเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
อืม
ลูกค้าเห็นลูกค้าเห็นป้ายนี้ไหม
เออ
ลูกค้าเห็นป้ายนี้ไหมคะ
เออ
อ่า ถ้าลูกค้าเห็นนะ หนูจะใส่รหัสและราคาให้นะจ๊ะ ลูกค้าถึงจะพิมพ์รหัสและและชื่อมาได้นะ อ่า ลูกค้า
เออ
ต้องให้หนูส่งอันนี้ก่อนนะ แบบนี้นะ
เออ
อ่า โอเคนะ
ทำไมคะทำไมต้องส่ง
เพื่อจะแบบจะได้แบบไม่ดูดมั่วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าไม่ดูดมั่ว โอเค โอเค
มาเริ่ม วันนี้รหัสชอช้าง
ก็คือแม่ค้าต้องโชว์ป้ายก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องโชว์ป้ายก่อนถึงลูกค้าจะพิมพ์ส่งมาได้นะ
เอออ่ะ อ่ะโอเค อ่ะไป
วันนี้รหัส วันนี้รหัสชอช้างนะจ๊ะลูกค้าจ๋าชอช้างนะ
รหัสชอช้างรหัสชอช้าง
อ่า อยากกินจังแต่อยู่ไกลค่ะโอ้
จะอยู่ไกลทุเรียนทอดอร่อยมาก ทุเรียนทอดก็ยังสั่งได้นะคะ แต่ว่าทุเรียนทอดต้องรบกวนคุณลูกค้าทักหลังบ้านนิดนึงนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เออ แต่ว่าถ้าทุเรียนลูกเตรียม F ได้ไลท์ได้เลยจ้า
อ่า แต่ราคาที่
ทุเรียนทอดหลังบ้าน ทุเรียนทอดหลังบ้านเลยจ้า
อ่า ราคาที่เราจะบอกหน้าไลฟ์ไปคือจะรวมส่งแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋าราคารวมส่งอ่า
เรียบร้อยแล้วราคารวมส่งเออ ไป
มาเลยค่ะรหัส รหัสแรกเลยจ้ะชอหนึ่ง
รหัสแรกสองลูกสองลูกเดี๋ยวลดให้
อ่า
หกกิโลครึ่งค่ะ
หกกิโลครึ่งนะจ๊ะ
สองลูกหกกิโลครึ่ง เดี๋ยวลดให้นะคะ เตรียม F เลย
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าบาทค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าบาทขายหนึ่งพันแปดร้อยถ้วนค่ะ รหัสแรก
หนึ่งพันแปดร้อยบาทถ้วนนะจ๊ะลูกค้าจ๋า หนึ่งพันแปดร้อยบาทถ้วนนะจ๊ะ
ไป หนึ่งพันแปดร้อยถ้วน รหัสแรกค่ะ ชอหนึ่งหนึ่งพันแปดร้อยถ้วนค่ะ
ใครสนใจพิมพ์รหัสและชื่อเล่นได้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
รหัสและชื่อเล่นลูกสวยมากสองลูกแรกเปิดเปิดรหัสลูกสวยมาก ลูกสวยมากค่ะ รหัสแรกนะคะ ชอหนึ่งใครสนใจใส่รหัสตามด้วยชื่อเล่นมาเลยจ้า
ใช่แล้วจ้ะ
พี่สาวน้อยจ๋าทุเรียนทอดทักหลังบ้านนะคะ ชอหนึ่งตามด้วยชื่อเล่นมาเลยจ้า
สอนันทวัฒน์พิชิต
ปิด
อ่าชอหนึ่งปิดที่พี่สอนนันทวัฒน์นะคะชอหนึ่งปิดที่พี่สอนนันทวัฒน์ชอสองค่ะ
เอ๊ ชอสองต่อเลยจ้ะ
เอาเลื่อนเลื่อนกิโลมาอีกนิดนึงค่ะไอไอเลื่อนมาแค่ตรงนี้เลื่อนมาเออให้มันหันหน้าเขาเลยอ่าโอเคโอเค ให้มันชัดๆหน่อยกิโลชัดๆหน่อย
หกกิโลหนึ่งค่ะ
หกกิโลหนึ่งค่ะหกกิโลหนึ่ง
หกกิโลหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดบาทค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดบาทขายหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะรหัสชอสองนะจ๊ะ
รหัสชอสองค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทใครสนใจใส่รหัสและชื่อเล่นมาได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ชอสองนะคะแม่ชอสองชอสองมาเลยจ้าชอสองมีไหมชอสองมีแม่พิมพ์มาเลยจ้ะแม่ชอสองพร้อมด้วยชื่อแม่มาเลยจ้าชอสองนะคะชอสองทานได้วันไหนทุเรียนเราเป็นทุเรียนอะไรแจ้งเข้าไปเร็ว
ซื้อมากี่อัน ซื้อมากี่อัน
ไป
ทุเรียนเราเป็นทุเรียนแก่จัดนะจ๊ะจะไปสุกที่ลูกค้านะจ๊ะถึงลูกค้าก็จะประมาณสามถึงห้าวันทานได้นะจ๊ะ
จ้า
เดี๋ยวเราบอกวิธีเช็คเนื้อไปให้นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า
ไปทำนายแล้วนะคะจังหวัดที่มีจอจานทุเรียนจะอร่อยมากค่ะ หมอแพรทำนายหมอแพรทำนายค่ะ รหัสที่ขึ้นต้นด้วยจอจานทุเรียนอร่อยมากค่ะอยากกินทุเรียนกินทุเรียนจังหวัดจอจานได้เลยค่ะป้ายมองไม่ค่อยชัดทุกคนขารหัสนี้นะคะชอสองค่ะชอสองราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทใครสนใจพิมพ์รหัสและชื่อเล่นมาเลยน้ำหนักสองลูกกี่กิโลจ๊ะ
น้ำหนักสองลูกหกกิโลหนึ่งจ้า
สองลูกหกกิโลหนึ่งค่ะแม่สองลูกหกกิโลหนึ่งค่ะใครสนใจพิมพ์รหัสและใส่ชื่อเล่นมาได้เลย มาเลยพี่สอนนันทวัฒน์ขอบคุณค่ะรหัสแรกขอบคุณค่ะรหัสที่สองมาหรือยังอร่อยจริงจ้าวันนี้จัดไปแล้วสามสิบกว่าโลนี่ไงเนี่ยพี่เนี่ยที่มาซื้อนี่ไง นี่ไงนี่ไงที่พี่วันเขามาซื้อไง สามสิบโลฉ่ำๆมาซื้อถึงบ้านเลยขอลูกที่หนึ่งกับลูกที่สามได้ค่ะแต่ขอรหัสนี้ก่อนแม่ชอสองหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพิมพ์รหัสมาเลยชอสองใครสนใจนะคะขอผู้ใหญ่ใจดีปิดรหัสนี้ให้หน่อยชอสองค่ะชอสองตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะคะชอสองค่ะแม่ชอสองมาเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านที่ดูอยู่ใส่รหัสมาเลยค่ะชอสองค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะทุเรียนลูกสวยนะจ๊ะ
ลูก กลมๆมากลูกกลมๆลูกสวยๆเลยค่ะนี่ชอสองน้ำหนักตั้งเท่าไหร่นะคะ
หกกิโลหนึ่งค่ะ
หกกิโลหนึ่งค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะแม่พิมพ์มาเลยชอสองพร้อมชื่อเล่นชอสองพร้อมชื่อเล่นค่ะใครใจดีปิดรหัสนี้ให้หน่อยนะคะทุเรียนอยากทานทานเลยมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ที่พี่นุ้ยค่ะ
ปิดที่พี่นุ้ยค่ะชอสองปิดที่พี่นุ้ยนะคะที่เอฟให้ทันนะคะลูกอะไรนะเขาขอลูกอะไรอ่ะอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ปิดที่พี่นุ้ยค่ะ มาต่อ มาต่อรหัสชอสามค่ะ
ชอสามห้ากิโลเก้า
อันนี้ลูกสวยมาก
ห้ากิโลเก้านะคะอยู่ในราคา
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดบาทเอา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ พอค่ะ
โอ้ลดเยอะมากเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ กับรหัสชอสามค่ะ
ชอสามนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
รหัส ทำให้มันยากไปไหมมันยากไปไหม มันเราไม่ควรต้องยากขนาดนี้นะชอสามนะคะชอสามมาค่ะชอสามมาเลยค่ะ
<laughs> ชอสาม ใครสนใจใส่รหัสและตามด้วยชื่อเล่นได้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
มาแล้วค่ะชอสามมาแล้วค่ะ
ปิดที่พี่น้อยหนาค่ะ
น้อยหนาค่ะต่อไปค่ะชอสี่มาเลยค่ะชอสี่มาเลยพี่จ๋ามีแต่ลูกสวยๆลูกใหญ่ๆหมอนทอง
หกกิโลสามค่ะ
คัดเกรดให้เนื้อหนึ่งอย่างดี
หกกิโลสามนะคะ
แพรรี่การันตี
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสามบาทค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสามบาทขายแค่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทพอค่ะ
โอ้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทกับรหัสชอสี่นะจ๊ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยว
ชอสี่ชอสี่
ชอสี่นะจ๊ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะอ่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะชอสี่ตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
ใช่แล้วจ้า
ไปที่พี่เอ๋ค่ะชอสี่
มาต่อกับรหัสชอห้าค่ะ
ทุกคนค่ะทุกคนฟังให้ดีนะใครที่เราไม่ได้ขานชื่อหน้าไลฟ์คือ F ไม่ได้คนที่
ใช่แล้วค่ะ
F ได้ก็คือคนที่เราขานชื่อซึ่งมีคนเดียวและโอนเงินบัญชีเดียวคือบัญชีนายไพวันชื่อดิฉันเท่านั้นอย่าโอนบัญชีคนอื่นโอนชื่อบัญชีนายไพวันเท่านั้นอย่าโอนบัญชีอื่นจบ
ค่ะ
สี่กิโลเก้า
ไป
สี่กิโลเก้านะคะและอยู่ในราคา
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทขาย หนึ่งพันสี่ร้อย ถ้วน หนึ่งพันสี่ร้อย ถ้วนค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย บาทถ้วนกับรหัสชอห้านะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ชอห้าพันสี่ร้อยถ้วนมาค่ะชอห้ามาเลยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย ถ้วนค่ะ
ใครสนใจพิมพ์รหัสและตามด้วยชื่อเล่นได้เลยนะคะ
รหัสและชื่อเล่นพอนะคะชอห้าค่ะ
มาเลยจ้ามาเลยจ้า
ทุเรียนทอดถุงใหญ่ๆทักหลังบ้านได้เลยนะคะ ทุเรียนทอดอร่อยมากรีวิวโดยอาจารย์เบียร์คนตื่นทำนะคะ
ปิดที่พี่แจ๋วค่ะ
ชอห้าปิดที่พี่แจ๋วค่ะชอหกมาเลยค่ะ โอนเงินบัญชีนายไพวันบัญชีเดียวนะคะบัญชีอื่น
ห้ากิโลเก้าค่ะ
ห้ากิโลเก้านะคะและแป๊บนึงห้ากิโลเก้าอยู่ในราคา
มิจฉาชีพนะคะ ไป
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทเอาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้วนค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถ้วนกับรหัสชหกนะจ๊ะ
ปลาอินทรีแดดเดียวรอสิ้นปีนะคะพี่จ๋าตุลาพฤศจิกาได้กินแน่นอนค่ะ
มาเลยจ้าลูกค้าจ๋าชอหกนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถ้วนๆกันเลย
ปิดที่พี่ซีค่ะชอหกชอเจ็ดต่อเลยค่ะ
ชอเจ็ดต่อเลยค่ะ
ชอหกปิดที่พี่ซีชอเจ็ด
กลมมากไม่รู้จะวางตรงไหน
ลูกกลมๆสวยๆลูกกลมๆสวยๆ
หกกิโลเจ็ดจ้า
หกกิโลเจ็ดนะจ๊ะและอยู่ในราคา
ภูแน่นๆภูแน่นๆ
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าไม่ขาย หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไม่ขายขอขายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้วนเลยค่ะ
โอ้โห หนึ่งพันเก้าร้อย บาทถ้วนกับรหัสชอเจ็ดนะจ๊ะลูกค้าจ๋าชอเจ็ดแล้ว
ชอเจ็ดชอเจ็ดหนึ่งพันเก้าร้อยถ้วนค่ะชอเจ็ด
ใครสนใจพิมพ์รหัสและตามชื่อเล่นมาเลย
ใครอยากได้มากกว่าสองลูกแจ้งได้ค่ะ
จ้า
รบกวน เอฟ แล้วไม่ยกเลิกนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้า
ชอเจ็ดมาแล้วค่ะชอเจ็ด
พี่นะ
ปิดที่พี่ณนะจ๊ะ
ชอเจ็ดปิดที่พี่นะค่ะชอแปดต่อไปเลยชอแปด
หกกิโลสามค่ะ
หกกิโลสามค่ะ
หกกิโลสาม
อย่าลืมลูกที่เดี๋ยววะอย่าลืมลูกที่หนึ่งกับสามจากกิโลนะคะ
ลูกคุณพี่เอาลูกนี้ไปดีกว่า
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสามบาท
สวยเหมือนกัน
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสามขายพันแปดร้อยถ้วนค่ะพันแปดร้อยถ้วน
ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยบาทถ้วนกับรหัสชอแปดนะจ๊ะ
ชอแปดชอแปดพันแปดร้อยถ้วนค่ะชอแปด ใส่รหัสและชื่อเล่นมาเลยชอแปด
นุชค่ะ
ปิดที่พี่นุชค่ะปิดที่พี่นุชค่ะทุเรียนหมอนทองนะคะเนื้อหนึ่งกา
ปิดที่พี่นุชค่ะ
สี่กิโลีเก้าค่ะ
รันต สี่กิโลเก้าค่ะ
สี่กิโลเก้านะจ๊ะและอยู่ใน
โอ้ยทุเรียนสวยมากลูกสวยสวย
สี่กิโลเก้าอยู่ในราคาหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทเอาไปพันสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทกับรหัสชอเก้านะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ราคานี้รวมส่งแล้วค่ะรวมส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่แล้วจ้า
พันสี่ร้อยห้าสิบบาทกับรหัสชเก้าค่ะ
ชอเก้าจ้ะ
ครึ่งลูกขายไหมได้ค่ะแต่มาซื้อหน้าบ้านนะคะ มาซื้อหน้าบ้านเลยค่ะยินดีขายจ้าครึ่งลูกก็ขายจ้า ภูเดียวก็ขายแต่มา
โจ
ปิดที่พี่โจ้ค่ะต่อไปค่ะชอสิบชอสิบ
สี่กิโลหนึ่งค่ะ
ใครต้องการแบบหนึ่งลูกสวยๆ เอฟ เลยค่ะแม่
เท่าไหร่นะ
สี่กิโลหนึ่งค่ะ
หนึ่งลูก
สี่กิโลหนึ่ง
สวยๆนะคะแม่ เอฟ เลยลูกใหญ่มากค่ะสวยขอบพระคุณค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทเอาไปพันสองร้อยถ้วนๆพอจ้า
หนึ่งพันสองร้อยบาทถ้วนกับรหัสชอสิบนะจ๊ะ
ชอสิบชอสิบชอสิบเอาไปพันสองร้อยถ้วนเลยชอสิบชอสิบมีลูกเล็กๆไหมมีค่ะเดี๋ยวจัดให้จัดให้จัดให้ชอสิบเอาไปพันสองร้อยถ้วนค่ะ
ใครสนใจใส่รหัสและตามด้วยชื่อเล่นได้เลยนะจ๊ะ
รหัสและชื่อเล่นค่ะมาแล้วจ้าชอสิบปิดที่ใคร ปิดที่คุณพี่แพทคนสวยค่ะชอสิบเอ็ดมาเลยชอสิบเอ็ด ทุเรียนลูกใหญ่ๆหมอนทองจันทบุรีหมอนทองจันทบุรี
สี่กิโลสี่ค่ะ
สี่กิโลสี่นะจ๊ะและอยู่ในราคาหนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทค่ะ
ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทไม่ขายเอาไปพันสองร้อยเก้าสิบพันสองร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทกับรหัสชอสิบเอ็ดนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
เออ ชอสิบเอ็ดพันสองร้อยเก้าสิบค่ะ
ใครสนใจใส่รหัสและตามด้วยชื่อเล่นได้เลยนะคะ
อย่าอย่ากึกกันนะ
ชอสิบเอ็ดนะจ๊ะชอสิบเอ็ด
เอ อชอสิบเอ็ดค่ะชอสิบเอ็ด พันสองร้อยเก้าสิบ มาแล้วค่ะปิดที่พี่จ๋อมค่ะชอสิบเอ็ดชอสิบสอง
อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นลูกเล็กให้สักสามรหัสนะคะ
ชอสิบสองต่อเลยจ้ะ
อ่าลูกเล็กสามรหัสมาเลย
สามกิโลสองค่ะ
สามกิโลสองสามกิโลสอง
สามกิโลสองนะจ๊ะและอยู่ในราคาเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทจ้ะ
เก้าร้อยเก้าสิบห้าไปเก้าร้อยห้าสิบพร้อมส่งค่ะเก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบบาทกับรหัสชอสิบสองนะจ๊ะ
ชอสิบสองเก้าร้อยห้าสิบพอค่ะพร้อมส่งเลยจ้ะแม่เก้าร้อยห้าสิบ
ใครสนใจพิมพ์รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะคะ
จ้าชอสิบสองจ้ะแม่ มาแล้วค่ะชอสิบสองชอสิบสองปิดที่พี่ก้าค่ะชอสิบสามชอสิบสามสองกิโลหกสวยๆค่ะลูกเล็กๆ
สองกิโลหกค่ะ
สองกิโลหกนะจ๊ะและอยู่ในราคาแปดร้อยยี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
แปดร้อยยี่สิบเจ็ดเอาไปเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทกับรหัสชอสิบสามนะจ๊ะ
ชอสิบสามเจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะชอสิบสาม เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะแม่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทพอค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
ที่ซันค่ะ
ปิดที่พี่ซันค่ะชอสิบสาม
ชอสิบสี่ต่อเลยค่ะ
ชอสิบสี่ใครที่เราไม่ได้อ่านชื่อหน้า
สามกิโลสี่ค่ะ
แป๊บนึงนะ
ไลฟ์คือ F ไม่ได้นะคะใครที่เราไม่ได้อ่านชื่อหน้าไลฟ์คือ
เท่าไหร่นะ
F ไม่ได้นะคะ
สามกิโลสี่หนึ่งลูกนะจ๊ะและอยู่ในราคา
ระวังมิจฉาชีพสวมรอยนะ
สามพันห้าสิบ